Golden-Goalz ทีเด็ดฟุตบอลคำนี้ไปที่โคปาลิเบอร์ตาดอเรสเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนา เอส ซี จากเอกวาดอร์เจอกับเบเลสซาฟิลจากอาร์เจนตินาโดยหมากตั้งอยู่ที่เจ้าทีมบาร์เซโลนา เอส ซี ต้องชนะ ตามสถานการณ์ในเกมแรกบาร์เซโลนา เอส ซี สกอร์ตามอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นหมายถึงเกมนี้พวกเขาต้องชนะเท่านั้นแต่ประเด็นคือฟอร์มบาร์เซโลนา เอส ซี ไม่ค่อยเข้าตาขาดความแน่นอนสี่นัดรวมบาร์เซโลนา เอส ซี ชนะแค่หนเดียวเสมอหนึ่งแพ้สองปัญหาคือแนวรุกไม่ค่อยเฉียบคมหลายนัดกว่าจะได้ประตูเลือดตาแทบกระเด็นขณะที่เบเลสซาฟิลกับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นอะไรที่ลงตัวมากระเบียบเกมรับมีความแน่นหนาเสียยากหลายครั้งหลายคาที่พวกเขาช่วยแบกยามที่เกมรุกไม่ทำงานอย่างสบายๆเก้าเกมอย่างเป็นทางการของเบเรสสามารถรักษาสถิติไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีเลยแถมทำคลีนชีทได้ถึง เจ็ด เกมด้วยกันยิ่งค่ำนี้เบเลสขอแค่ไม่แพ้มาเน้นรับแล้วรอสวนกลับยิ่งเข้าทางทริปนี้จึงขอเชียร์เบเรสซาฟิลลุ้นยื้อผลเสมอออกมาครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วยและอย่าลืมติดตามเว็บไซต์ golden goal dot net ของเราด้วยครับ